เราหาเรียกเขาหาเนี่ย
เสาไฟ เสาไฟเสาไฟสะพานเสาไฟแรก น่าจะนี่แหละ
มันมีข้างล่างลงไปไหมครับลองดูข้างล่างมีอะไรไหม ระวังระวังระวัง
เสาไฟแรก
ลองสายไฟไหมพี่
มีอะไรผิดปกติไหมครับดูมีห่อถุงพลาสติกมีอะไรไหม มีถุงมีกล่องมีอะไรไหม มีขวดไหม
เสาไฟใกล้สะพานมีเสาเดียวเลยเนาะ
มีขวดไหมอะไรนะอะไรหยิบเลยครับหยิบมา
เสาเดียวครับ เจอแล้วเจอแล้ว
อะไรครับ
ครับกล่องกระป๋องกระป๋องต้องสงสัยครับ
เดี๋ยวเอามาออกมา มาดู
อยู่ในกล่องใส
อะไร
กระป๋องกระป๋อง
เอากระดาษมาลองหน่อยครับกระดาษ
กระดาษ
ให้กำนันเท
น่าจะใช่
กระดาษ
กระดาษในรถมีไหม ระวังรถระวังรถด้วย
บริเวณสะพานนี้นะสะพานคลองน้ำใสนะครับ
การคลองน้ำใส กิโลเมตรที่อะไรเนี่ย
กิโลเมตรที่ 10+669 ฝั่งด้านนี้นะ
10 9 น่าจะเป็นยาเสพติดจริงๆนะเนี่ย
โอ้โหเพียบเลย
น่าจะใช่นะ
โอ้โหถุงขนม
ขนมเลยครับ
หลายชั้นเลย
ขนม
ถุงขนมอย่างดีเลยอ่ะ
ถั่วขนมถั่ว
เฮ้ยแพ็กซีนด้วยเหรอ
โอ้โหใช่
โอ้
ชัดครับนี่
เพียบเลย
มียาบ้าแน่นอน โอ้โหนี่ยาบ้าท่านกำนันลองดูก่อน
ไอ้เลยครับนาย
ให้มี GPS อ๋อกิโล
กิโล
อันนี้ตาชั่งดิจิตอลเฮ้ย
อะไร
โอ้โห
อ๋อขีดเลยนี่
ไอแน่นอนไอแน่นอน
ขีดเลยนี่
นับจำนวนถุงก่อนครับ
ยาบ้านะครับ
ยาบ้านี่แหละเปิดดูนิดนึงเปิดเทออกมามันมีอะไร
นี่เป็นถุงหมึกสี
ไม่เทนิดเดียวนิดเดียวพอ
เอา
ยาบ้าเอาเก็บคืนเลยเก็บคืน
เทถุงเดียวได้ไหมครับ
นับ
นับถุงนะเดี๋ยวไปนับที่โรงพักเขาสิงโตนะ
แล้วก็นี่ถ้วย
นี่เขตพื้นที่โรงพักเลย
เขาสิงโตครับน่าจะเขาสิงโต
นี่
ถ้วย
นี่ขีดได้ไหมครับเนี่ย
นี่ก็เป็นถุง
ขีดได้ไหม ในตาชั่งนี่นะชั่งได้ไหม
โอ้เพียบเลย
มีในถุงขนม
นี่ถ้าไม่กดดันไม่เห็นของแล้วนี่
มีอีกไหมเจ้าหน้าที่ลองดูมีอีกไหมบริเวณนี้เพียง 101 กรัม รวมยางรวมถุงก็1ขีดนะครับเนี่ยนะถุงเท่ากันนะเนี่ย ดูอีกดูในลักษณะอ๋อไม่69นี้ไม่ถึงขีด
หนึ่ง
อ๋อ69อันนี้ประมาณ70 70 70บวก16แปลว่ามีแบ่งออกไปแล้วจากถุงนี้
ใช่
ลองดูอีกมีลักษณะห่อแปลกๆอยู่ในขวดอยู่ในกล่อง เดี๋ยวไปชั่งดูนะครับไปตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะเป็นยาไอซ์นะครับประมาณ2ขีดยาบ้าเนี่ย
ใส่ของมาเร็ว
ถ้า 400ก็เกือบ1,000 เม็ดนะ
มีไหม
มีบอกเฮ้ย
เดี๋ยวเอาถุงนั้นไปด้วยถุงนั้นไปด้วยครับ
มีบอก ต้องมีเลย
ครับผม
เดียวหรอมั้งมันน่าจะรวมมาแล้วเหรอของมา
ตรงเว้ยสายรับไหม
ปิดฟ้า
อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วยแป๊บนึง
จะเดิน
แม่ สำเร็จสำเร็จ ไปเดี๋ยวไปโรงพักไปโรงพักเขาสิงโต
ไปโรงพักต่อ
ดูตรงเนี้ยดูจากป้ายมีป้ายมาบอกไหม
นี่ครับ
สะพานเนี่ย
นี่ครับ
ของน้ำใส
พร้อมใส
แต่มันต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ